สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราก็จะพาเด็กๆออกข้างนอกอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เมื่อวานไป วันเกิดแม่ย่านะ วันนี้เราก็จะไปเล่นอะไรคะ ไปเล่นสเก็ตน้ำแข็งกันเนาะวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะ ก็ พอดีมีโอกาสเราก็พาลูกออกข้างนอกเป็นโอกาสดีนะคะ ก็เลยอยากจะพาเพื่อนๆไปชมลานสเก็ตน้ำแข็งที่นี่ที่เบลเยียมด้วยกันนะคะ โอเคไปกันเลยจ้า ถ่ายแค่ขาเอาขามา ทำก็ได้สีแดง โอเคเด็กสามตัว
เหมือนต้องถกบูนเลย
หนูมายืนตรงนี้ให้มิมิดูดิ ระวังล้มนะคะ เดี๋ยวเจอกัน
โอเคหรือว่ากดสีแดง ขีดมันก็เดือนละวัน ต้องขอลองหน่อย
มันเป็นตู้เด็กไงมันจะเนี่ยเอาแต่แปรสเห็นไหม เลยไหม
อันนี้มันมียางอ่ะ
ไหนได้อะไร
ไหนคีบอีกไหม
ตัง
ไหนตู้ไหน
เด็กหน่อย ใช่ครับ
<laughs> เด็กไง เนี่ยมันไม่ได้ก็เพราะอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะจะไม่ได้ เอาน้องบองน้องบอง ไม่ได้ ไหนตัง
เอาอีกไหม
อาจารย์
เฮ้ยมันขึ้นมาแล้วพอยังไม่ต้องหยอด ขึ้นมาแล้วป่ะ ไหนว่ามีคน เล่นปาก
อุ้ย
double วะ ได้ double
ไหนเต็มเต็มเลย
แต่น่าจะไม่ได้หมี
double ไก่
ตอนนี้ถ้าเอาหมี
ไหนไหนของน้องเต็ม
เฮ้ยเอาหมีวะ
จะเอาอีกแล้วหกยูโร
พอแล้วพอแล้วไปซื้อขนมปัง โอเคนะคะสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ วันนี้ก็พาเด็กๆมาเล่นสเก็ตน้ำแข็งนะคะ โอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ